นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ถังก๊าซ NGV ต้องรู้ก่อนติด ปัจจุบันก๊าซธรรมชาติราคาประมาณ 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขณะที่ก๊าซหุงต้มหรือก๊าซ LPG ราคาประมาณ 16 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนน้ำมันเบนซินและดีเซล ราคายิ่งสูงขึ้นไปอีก 25 บาทต่อลิตร ความแตกต่างทางด้านราคาก๊าซธรรมชาติและน้ำมันทำให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ประกาศสนับสนุนการใช้เชื้อเพลิงชนิดนี้ในรถยนต์ โดยทางบริษัทยินดีออกค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งสำหรับรถที่จะติดตั้งระบบใช้ก๊าซธรรมชาติ เนื่องจากชุดติดตั้งมีราคาแพงและต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุดติดตั้งมีราคาสูงก็คือ เรื่องถังบรรจุ เพราะการบรรจุก๊าซธรรมชาติลงถังต้องใช้ถังที่สามารถทนความดันได้สูงสุดถึง 3,000 ถึง 3,600 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือประมาณ 200 ถึง 240 บาร์ในสภาพการใช้งานปกติ ขณะที่ถังบรรจุก๊าซ LPG ใช้งานในสภาพความดันสูงระดับ 240 ถึง 270 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือปริมาณ 16 ถึง 19 บาร์ ดังนั้นเห็นได้ว่าถังที่ใช้ก๊าซธรรมชาติต้องแข็งแรงกว่าถังบรรจุก๊าซ LPG มาก ซึ่งนั่นทำให้ต้นทุนของชุดติดตั้งมีราคาสูงกว่าระบบก๊าซ LPG พัฒนาการของถังบรรจุ การใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์นั้น เริ่มมีตั้งแต่ในช่วงทศวรรษที่ 1950 ถึง 1960 ในประเทศอิตาลีและรัสเซีย เริ่มแรกนั้นถังบรรจุผลิตขึ้นจากเหล็กกล้าและใช้มาตรฐาน US DOT 3AA หลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงพัฒนาถังบรรจุที่มีน้ำหนักเบาแบบอื่นออกมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรจุสัมภาระและการบรรจุก๊าซ ในช่วงทศวรรษที่ 1980 มีการนำถังบรรจุก๊าซที่ทำจากโลหะและหุ้มด้วยไฟเบอร์กลาส เพื่อเสริมความแข็งแรงออกมาจำหน่ายในท้องตลาด ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแบบที่ 2 และถังแบบที่ 3 โดยสาเหตุที่ตลาดต้องการใช้บรรจุก๊าซน้ำหนักเบาทำให้ผู้ผลิตพยายามพัฒนาถังบรรจุก๊าซแบบใหม่ๆ ที่น้ำหนักเบายิ่งขึ้นออกมา จนเมื่อปี ค.ศ. 1992 ได้มีการผลิตถังบรรจุก๊าซแบบที่ 4 ออกมา ถังบรรจุก๊าซแบบล่าสุด ซึ่งผนังชั้นในทำจากวัสดุพลาสติก ส่วนผนังชั้นนอกทั้งหมดเป็นไฟเบอร์กลาสหรือคาร์บอนไฟเบอร์ ดังนั้นปัจจุบันถังก๊าซธรรมชาติที่ใช้และจำหน่ายจะมีด้วยกัน 4 แบบได้แก่ แบบที่ 1 ตัวถังทำจากเหล็กหรืออลูมิเนียมทั้งถัง เป็นถังชนิดแรกที่มีการผลิตออกมาใช้ปัจจุบันถังแบบที่ 1 ยังคงครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุด เนื่องจากมีราคาขายต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับถังชนิดอื่น แบบที่ 2 ตัวถังทำจากโลหะ เหล็ก อลูมิเนียม มีการพัฒนาการด้านเทคโนโลยีวัสดุเพิ่มขึ้นด้วยการหุ้มบริเวณด้านข้างถัง ด้วยวัสดุคอมโพสิต ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ เสริมแรงด้วยใยแก้วหรือกลาสไฟเบอร์ แบบที่ 3 ตัวถังชั้นในทำจากโลหะบาง ซึ่งอาจเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมก็ได้ แต่ชั้นนอกทั้งหมดผลิตจากวัสดุคอมโพสิต แบบที่ 4 ตัวถังชั้นในทำด้วยวัสดุพลาสติก และชั้นนอกเป็นวัสดุคอมโพสิต ที่มีเส้นใยแก้ว หรือเส้นใยคาร์บอน เป็นวัสดุเสริมแรงปัจจุบันถังแบบนี้เป็นถังที่น้ำหนักน้อยที่สุด ขนาด 90 ลิตร ราคาประมาณ 70,000 บาท ค่าสัดส่วนปริมาตรต่อน้ำหนักถัง ถังแบบที่ 1 ถังเหล็ก อลูมิเนียม มีค่าอัตราส่วนปริมาตรต่อน้ำหนักถังประมาณ 1 ปริมาณถังต่อน้ำหนักถัง 1 ถังแบบที่ 2 ถังเหล็ก อลูมิเนียม หุ้มด้านข้างด้วยวัสดุคอมโพสิต มีอัตราส่วนปริมาตรต่อน้ำหนักถังประมาณ 1.25 ถังแบบที่ 3 ถังชั้นในเป็นโลหะบาง หุ้มชั้นนอกด้วยวัสดุคอมโพสิต มีอัตราส่วนปริมาตรต่อน้ำหนักถังประมาณ 2.0 ถังแบบที่ 4 ถังชั้นในเป็นพลาสติกหรือวัสดุอื่นๆ หุ้มชั้นนอกด้วยวัสดุคอมโพสิตประเภทคาร์บอนหรือกลาสไฟเบอร์ มีอัตราส่วนปริมาตรต่อน้ำหนักถังประมาณ 2.7